เอาละครับผม Hack Life วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการรีดผ้านะครับการรีดผ้านี่เป็นสิ่งสำคัญกับตัวผมมากถ้าหลายคนสังเกตผมนี่ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี้ยบเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็มี inbox มาหาผมหลายคนนะครับว่าพี่บอลมีการรีดผ้ายังไงทำไมพี่ถึงแต่งตัวเนี้ยบได้ทุกวันนี้อ่ะวันนี้ผมไม่สอนที่ไหนผมมาสอนที่นี่แล้วกันอ่ะนะครับผมการรีดผ้านะครับอย่างตัวนี้เลยง่ายๆเลยทุกคนใช้กันทั่วไปนะครับเป็นเสื้อยืดดูก่อนนะเอาเสื้ออย่างเงี้ยปุ๊บมันไม่มีลายถ้าอยากได้ลายก็ต้องไปขอครับอ่า อย่างแรกนะครับเตารีดเปิดแล้วดูด้วยเรื่องความร้อนง่ายๆแตะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้อุ่นกำลังดีดูนะครับถ้าเกิดมันมันมันร้อนไปเนี่ยมันจะทำให้ผ้ามันเงาสังเกตหลายๆคนแบบมาปุ๊บนอกจากมันเป็นจีบแล้วมันเงาเป็นสีขาวอะไรเงี้ยนั่นคือใช้ความร้อนสูงไปรีดตามแนวนะแนวผ้า ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าไปรีบอ่ะนี่ยกตัวอย่างก็จะค่อนข้างที่จะเรียบขึ้นนะครับตัวที่จะรีดยากๆเดี๋ยวเนี่ยผมจะให้ดูนี่เสื้อเชิ้ตทุกคนก็จะใส่บ่อยนะครับแบบอะไรอย่างนี้มันจะค่อนข้างที่จะมี detail เพิ่มนิดนึงอ่ะอย่างนี้ปุ๊บเราเข้าหัวมุมโต๊ะสังเกตโต๊ะมันจะมีมุมเนี่ยเข้าไปเลยทำไมถึงต้องเข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่เข้าไปแล้วเรารีดอย่างเงี้ยปุ๊บข้างหลังมันจะยับนี่สำคัญตรงนี้แต่ผ้าหนาเงี้ยเราเพิ่มความร้อนหน่อย
แล้วถ้ามีถ้าเวลามีน้อยแล้วเราต้องรีดผ้าเยอะๆอะพี่บอลต้องทำยังไง
อ๋อเวลาน้อยๆที่สำคัญเลยนะครับง่ายๆเลยนี่ดูเลือกต้องเลือกผ้าให้เป็นอันนี้อย่างตัวแรกนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะยับเราก็ต้องดูดูตัวผ้าดีๆมันจะมีหลายแบบมีหลายแบบมากอ่ะผมเจอละนี่ตัวนี้ดูนะฮะมันเรียบนะครับผมผมก็จะผมจะใส่ตัวนี้ไปเลยจะง่ายแล้วก็จะไวไปทำงานได้สบายนี่ปึ๊บฟับเป๊ะ สบายครับผมไปทำงานได้เลย หยอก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 นะครับใครจะไปทำเอออันนี้มันก็ไม่ได้รีดจริงมันจะมาสอนรีดทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะนะครับวิธีการรีดผ้าให้มันไวๆนะครับนี่สมมติว่าเรามีเสื้อผ้าที่ยับยับเยอะๆอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ตัวอ่ะผมแถมตัวนี้เลยแล้วกันง่ายๆจับวางดูดูผ้าดีอ่าโอเคตัวนี้ใหญ่กว่า จับดีๆนะจับตรงคอเหมือนกันอืมลักษณะนี้ เราก็จะเทียบต่ออ่ะนี่ไหล่ใหญ่กว่าแต่ว่าตัวนี้ใส่ลงไปในตัวส้มแล้วก็ดูตัวขาวตัวขาวเล็กกว่าก็ตัวขาวไปไว้ข้างในมุมต้องพอดีครับมุมสำคัญตรงนี้เลยมุมต้องพอดีเสมือนเป็นตัวเดียวกันสะบัด ปึ๊บดีแน่นอ่ะนี่คอพอดีเป๊ะ อ่าโอเคอ่ะสมมติว่าทุกคนมีเชิ้ตนะครับเป็นตัวมันใหญ่สุดก็ห่อไปที่สำคัญตรงคอตรงคอต้องให้มันได้ตรงคอให้มันได้ตรงนี้ให้เหมือนเป็นตัวเดียวโอเค เราก็จะเริ่มรีดอันนี้ก็ความร้อนแนะนำสุดเลยสุดไปเลยสุดเบอร์เลย
แล้วตัวแรกจะไม่ไหม้ใช่ไหมพี่บอล
ไม่สิตัวแรกมันหนาเราเรียงกันมาแล้วถ้าเราใช้ไฟน้อยไปความร้อนจะไม่ถึงตัวข้างล่างอ่าใช้สูงเลย ต้องไวต้องไวเพราะว่าเหมือนที่ผมสอนตอนแรกว่าถ้าเกิดความร้อนสูงไปมันจะทำให้ตัวผ้านั้นมันจับเป็นแบบเป็นเงาปึ๊บสามสอง ทีเดียวทีเดียวดูลายดูลาย ทีเดียว โอ้โห อย่างอย่างเรียบโอ้โหอีกนิดอีกนิดอีกนิด โอเค อ่ะทีนี้เราก็จะได้ผ้าทั้งหมดนะครับที่เรียบทั้งหมด สาม สี่ ห้า ตัวนะครับง่ายๆทำได้หมดทุกคนนะครับช่วยแม่ช่วยที่บ้าน นะครับเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ ครับผม Hack Life วันนี้นะครับก็จะมาในเรื่องของความสะอาดนะครับผมความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะครับหลายอย่างเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างมันเป็นที่คนจะต้องแบบล้างต้องอาบอะไรเงี้ยทุกวันแต่สิ่งที่คนจะลืมเลยคือเรื่องเท้านะครับ หลายคนเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่มักไม่เปลี่ยนรองเท้าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าเชื้อราจากเท้านี่มันจะทำให้เป็นแบบโอ้โหหลายอย่างไปถึงตายอ่ะเอางี้ดีกว่าเพราะนั้นก็คือวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนซักรองเท้ากันนะครับผมอ่าอย่างคู่นี้เป็นคู่ที่ใส่แบบประจำอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวจะสอนวิธีล้างก็มีน้ำนะฮะแล้วก็รองเท้าที่เราจะซักมีแปรง แล้วก็ต้องมีตัวน้ำยาล้างรองเท้า หมดปะวะ
A few moments later.
อ่าโอเคไม่เป็นไรก็ใช้น้ำยาล้างจานนะครับเพราะว่ามันเป็นเอ่อกดแล้วก็ล้างได้เหมือนกันจริงๆผมสั่งมาเป็นคู่ขาวแล้วมันก็ใช้เปอะโคลนนะครับ โอ้โหโอเคเดี๋ยวเราล้างเลยดีกว่านะครับผมใช้น้ำยานะครับนิดนึง คือจริงๆรองเท้าอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะเท้าเราขนาดมันเท่าเดิมนะมันใช้ได้บ่อยแต่เราต้องซักรองเท้าหมั่นซักไปอย่าใส่นานเกินนะครับมันทำให้มันมีกลิ่นเท้า อ่ะ สะอาดเหมือนใหม่นะครับผม โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวอีกรอบอีกรอบอีกรอบ ตีนเหี้ยอะไรเนี่ย อ่าโอเค โอ้โห เป็นอย่างเหี้ย มึงใส่กี่เดือนเนี่ย อืมโอ้เอาเป็นว่าเป็นว่ามันซักไม่รอดนะครับเอาเดี๋ยวผมเอาคู่ใหม่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนคู่ใหม่ก่อนนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ reuse จานกระดาษนะครับผมที่ใช้แล้วให้แบบเอามาใช้ใหม่ได้สำหรับคนที่อยากประหยัดนะครับก็เราจะเทเศษอาหารกลับเข้าไปนะครับ นี่ครับอันไหนที่แบบเลอะคราบเล็กน้อยไปก็เทไปเลย น้ำไม่ได้ใช้เครื่องกรองมันจะมีกลิ่นน้ำติดอยู่นะครับมันเป็นเรื่องปกติมากใครที่แบบบ้านมีเครื่องกรองน่าจะแบบมีกลิ่นที่สะอาดกว่านี้นะครับวิธีการล้างก็เหมือนล้างจานทั่วไปครับเราล้างไปให้มันสะอาดนะครับให้ใช้ถูๆเนี่ยมันกลับมาใช้ใหม่ได้เราตากให้มันแห้งนี่ครับ แล้วก็เราก็ขัดขัดไปครับ มัน มันไม่ไม่ใช่ครับ คือเวลาเวลาล้างจานกระดาษไม่ต้องไปดมกลิ่นมากนะครับคือมันอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบเขาเขาเขาเคลือบจานมานะครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าเราล้างเสร็จก็เอาไปใช้ต่อนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
โอเค ได้มาแล้วครับ นี่เป็นคู่โปรดของผมเลย กว่าจะขุดกว่าจะหาได้ โอ้ยร้อนว่ะ